กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับแอดชูกา Sugar รูนในช่องชูกา Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Wild Bounty Showdown นะจ๊ะในอำเภอสาวนั่นเอง วันนี้แอดพกมา หกพันแปด นะจ๊ะกะว่าวันนี้จะมาซื้อฟีเจอร์ยับยับเลยนะ เกมนี้ เกมนี้หลายๆคนน่าจะพอรู้คร่าวๆแล้วขออนุญาตดูตารางการจ่ายเป็นการ แนะนำสำหรับคนเล่นใหม่นะคะ อ่าสัญลักษณ์ Y เป็นรูปนายอำเภอสาวนะจ๊ะสัญลักษณ์ scatter เป็นตัวก้อนทองนะจ๊ะทุกคนเกมนี้จะเป็นไหลๆนะ ตัวคูณจะคูณถ้าไหลๆจะปังปุริเยนะ scatter ลงสามตัวหมุนฟรีสิบรอบซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะเกมนี้แอดกะมาซื้อเต็มๆเลยนะดอกเนี้ย พกมา หกพันแปดร้อย ไม่รู้จะพอหรือเปล่าแต่ว่าก็อยากลองดูนะขออนุญาตเริ่มไม้สิบก่อนเลยนะจ๊ะหมุนเองสักสามทีแล้วกัน โอ้โห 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 คูณสอง โอเค หมุนฟรีสามทีขออนุญาตซื้อฟีเจอร์เลย ไป เจ็ดสิบห้าเท่าของเดิมพันนะคะ ซื้อฟีเจอร์เข้าเนี่ย หมุนฟรีสิบหมุนไปวันแล้วก็ไป ซื้อฟีเจอร์เข้านะ ตัวคูณด้านบนจะเริ่มต้นที่คูณแปด แปดคูณสิบหกคูณสามสิบสองคูณหกสิบสี่ไล่ไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่มันจะ เกลือหรือมันจะปังเนี่ย อันนี้อันนี้เราไม่ทราบนะ แต่ภาวนาให้น้องปังๆนะ โอ้โหคูณแปดไหลๆคูณสิบหกหน่อย โอ้โหไม่ไหลและ และดูท่าว่าจะเกลือ โอ้โห เริ่มต้นมาก็เกลือเลยนะทุกคนซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบได้มาเจ็ดสิบสองเอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง <laughs> มายี่สิบถ้าเราซื้อฟีเจอร์ก็พันห้าว่าแล้วก็ไป อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะที่รัก มาเพื่อซื้อ มาเพื่อซื้อเลย โอ้โห ว่าวรัว ว่าวไปสี่ ว่าวไปห้าแล้ว โอ้โห โอ้โห ดอกนี้คูณ คูณแปด คูณสิบหก โอ้โห ต้องไหลต่อ ต้องไหลต่อถึงจะปังแต่ไม่ไหล โอ้โห แลดูจะเกลือแน่เลยเรา โอ้โหเกลืออย่างต่อเนื่องโอ้โหเกลืออย่างต่อเนื่องไม้นี้ ซื้อมาพันห้านะถ้าจะไม่ผิดพาโชพันห้าจริงด้วย ขออนุญาตเบ็ดบาทล้างเกลือก่อนอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล โอ้โหไม้บาทดันเข้าเอ๊ะยังไงวะ กะว่ามาซื้อยับยับเลยนะแต่ว่าโอ้น้องน้องยังไงเนี่ยขออนุญาตไม้สิบหมุนเองก่อนนะ สิบหมุนไป โอ้น้องปืนแถวสามหน่อยได้ไหมโอ้น้องมาเอาได้ได้คุณลุงก็ยังดี นึกว่าหมุนเองแล้วน้องจะลง ก็ไม่ยอมลง <laughs> โอ้ หลังจากซื้อฟีเจอร์ไปสองทีแล้วโอ้โหเกลือ อ้าวอ้าว หมุนเอง scatter ลงเฉยรอบนี้มาดูกันว่าน้องจะเกลือไหม โอ้โห แอดว่าเกลือแอดว่าเกลือแน่เลย โอ้รอบนี้ก็เกลือนะไม่ปังเลยอ่ะโอ้โห ปรับมาห้าสิบหกเท่านั้นปรับทั้งซื้อเองและ หมุนเข้าเอง ดอกนี้ขออนุญาตซื้ออีกสักที โอ้น้องนิ่งมากน้องนิ่งมากเลยดูจะเกลือนะวันนี้ แอดพกมา หกพันแปดร้อย นะทุกคน ตอนนี้ตามทุนอยู่นะคะ โอ้โหซื้อก็แล้วปั่นเองก็แล้ว มันเกลือนะ ดอกนี้ซื้อเข้าโอ้โหซื้อพันห้าได้มาสามร้อยกว่าหรือเปล่าเมื่อสักครู่โอ้โหได้มาสามร้อยสี่โอ้ยังไงเนี่ยวันนี้วันอะไรครับผม โอ้ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะจ๊ะควรศึกษาและโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยขอเคมกันมาได้นะเดี๋ยวเราจะเป็นหนูทดลองให้เอง โอ้โอ้โห scatter จะลงไม่ลงโอ้คูณสองปืนสวยๆโอ้โหนายอำเภอจ้า ดอกนี้ถ้าซื้ออีกโอ้โหสองพันสองร้อยห้าสิบเลยนะ วัดดวงไหมคะวัดดวงนะ แต่ทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะวัดดวงรอบสุดท้ายแล้วถ้าน้องไม่ปังนี่คือแอดเกลือและแกรบเลยนะวันนี้ ซื้อรอบสุดท้ายแล้วนะเธอเธอจะไม่ให้จริงแล้วนายอำเภอ นายอำเภอสาวนะจ๊ะหลังจากเล่นไลฟ์สดมารู้สึกว่าจะปังปุริเยแต่วันนี้มาเปปุเรียง <laughs> รู้สึกวันนี้เกลือโอ้อะไรเนี่ย โอ้โหคูณแปดไปไหน โอ้เจอแบบนี้ถึงก็ปวดหัวเลย ซื้อไป สองพันสองร้อยห้าสิบ ได้มา สองร้อยแปดสิบแปด เท่านั้นโอ้โหไม่แนะนำไม่ทำตามเลยนะทุกคน ไม่แนะนำไม่ทำตามตอนนี้แอดเริ่มของขึ้นและโมโหเล็กน้อย เอาปั่นเองลงอีก ลงแต่ไม่ปังไม่ได้นะในอำเภอโอ้โห ขอวอน โอ้โหรับมาสามหกศูนย์ซื้อเองก็แล้ว ปั่นเองก็แล้วนะ น้องไม่ปังเลยนะวันนี้ ปั่นเองเลยแล้วกันนะจ๊ะหมด บทก็คือบทเลยนะดอกนี้ ออกคูณสอง คูณสี่ คูณแปดต่อไหมโอ้โหน้องก็จะคูณแปด ขอให้ไหลๆให้เอสหน่อยนะใจดีกับเราสักนิดนึงนะโอ้โหไม่ลงเลย โอ้ไหลลงสวยๆสองตัวคุณลุงผู้ชายไม่ลงมานะ ต้องการไหลๆนะคะถึงจะปังนะในอำเภอโอ้โหแลดูแอดจะกินเกลือแล้วอันเนี้ย นี่หมุนเองแล้วนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะทุกคนโอ้มันต้องมีวันที่เป็นของเราบ้างแหละแต่อาจจะไม่ใช่วันนี้นะ สองร้อยสุดท้ายของแอดแล้วเอาเอาได้มาอีกสองร้อย โอเคเอาเหลือร้อยสุดท้ายดันเข้า scatter เอายังไง โอ้เงียบสงบ โอ้เงียบสงบเงียบสงบ เงียบสงบแล้วไว้อะไรให้แอดจูก้าจูก้ารูนในช่องจูก้าจูก้าฟรีอ่ะหกพันแปดเหลือร้อยสี่สิบหมุนสุดท้ายไปเลยโอเคหมดหมดกันหมดตูดเลยเหลืออยู่สี่สิบเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะทุกคนจะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโอ้กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดจูก้าหน่อยนะ ขออนุญาตจากลากันตรงนี้ไปดามหัวใจตัวเองก่อนนะคะหมดตูดเลยนะหมดเกลือเลยนะมันเกลือทุกคนหนีไป